พาคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งงานใหญ่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการผนึกกำลังของหลากหลายองค์กรมากนะคะ โดยทางด้านของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน แล้วก็องค์กรชั้นนำด้านความยั่งยืนของไทย จัดงาน Sustainability Expo 2023 นะคะ เรียกว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียนค่ะสำหรับการแถลงข่าวนะคะ งาน Sustainability Expo 2023 หรือว่า SX 2023 เป็นแพลตฟอร์มความร่วมมือขององค์กรชั้นนำระดับภูมิภาค แล้วก็ระดับโลก พร้อมด้วยภาครัฐ แล้วก็เอกชน นำโดย 5 องค์กรธุรกิจต้นแบบด้านความยั่งยืนระดับโลก อย่างเช่น บริษัท Frasers Property ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ที่จะมาร่วมสร้างพลัง แล้วก็ปลุกกระแสด้านความยั่งยืนในมิติต่างๆ เพื่อสร้างความสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่านะคะ เขาก็ใช้เป็นสโลแกนเนี่ยค่ะ Good Balance Better World นะคะ งานนี้ถือว่าเป็นมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 4 ตอกย้ำแนวคิดหลักของการจัดงาน พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก งานนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะได้เจอกับกิจกรรมไฮไลท์แล้วก็สุดยอดนวัตกรรม รวมไปถึงต้นแบบโมเดลด้านความยั่งยืนทุกรูปแบบที่ตอบความเป็นไลฟ์สไตล์ในตัวคุณ ซึ่งจะช่วยกันนะคะ ปรับพฤติกรรมเปลี่ยนทัศนคติใหม่ๆ ไปตามเทรนด์ของโลก อิ่มอร่อยไปกับเทศกาลอาหารรักโลกจากเชฟชื่อดัง แล้วก็ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ อย่างเช่น Better Living นำเสนอผลงานแล้วก็โครงการขององค์กรชั้นนำด้านความยั่งยืน แล้วก็ยังมีโซนนะคะ ที่เรียกว่าเป็น Better Me ปรับมุมมองความคิดต่างวัยให้ร่วมกันนะคะ สามารถจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้อำนวยการคณะจัดงานค่ะ
มีหลายเรื่องใหม่ ๆ ที่เพิ่มขึ้นตลอดนะคะทุกปี แล้วก็ถามว่า ปีนี้เราต้องการจะทำอะไร เราอยากจะเห็นที่เรียกว่า conversion ก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะต้องบอกว่าเราคุยเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความรับรู้มา3 ปีแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราอยากเห็นคนลงมือทำจริงนะคะ ก็อยากจะให้มีกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ ทดลองนะคะที่จะทำพฤติกรรมที่ต่างไป มีร้อยกว่าองค์กรนะคะ เพราะว่าที่เราเรียกว่า founder เนี่ยเป็นแค่องค์กรใหญ่ที่ได้ทำงานร่วมกับเรามาตลอดนะคะ
นะคะอ้าวใครสนใจสามารถที่จะไปร่วมงานได้นะคะคุณผู้ชมนะตั้งแต่เนี่ยนะคะวันที่ 29 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 8 ตุลาคมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ก็เอางานดีๆมาบอกไว้ล่วงหน้า จะได้ทำการลงปฏิทินเอาไว้นะคะ
ใช่ครับ <chuckles> ล็อกคิวตัวเองเอาไว้ก่อนเลย
เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่จริงๆ เดี๋ยวเราจะไปร่วมงานนี้ด้วยเหมือนกัน อยากที่จะได้ไปเห็นนะคะ
ใช่
ว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้เนี่ยและการปรับตัวที่เราจะอยู่บนโลกใบนี้ให้ได้อย่างยั่งยืนเนี่ย
ครับ ถูกต้อง ควรจะทำยังไงดี
ควรจะต้องทำยังไงบ้าง เราจะมีส่วนร่วมยังไงได้บ้างด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับ งานดีๆฝากกันไว้ด้วยนะฮะ